I'm Certified by ARIT การรับรองทักษะที่คนยุคดิจิทัลต้องมี วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการรับรองทักษะทางด้านภาษา ที่ไม่ใช่ภาษาที่ไว้สื่อสารกับคนทั่วไปนะคะ แต่เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม ภายใต้การรับรองที่มีชื่อว่า App Development with Swift Certification ซึ่งเป็นภาษาเริ่มต้นสำหรับผู้เขียนโปรแกรม ที่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นโดย Apple อย่างภาษา Swift นั่นเองค่ะ โดย Apple App ที่ทำงานบนภาษา Swift นั้นมักทำงานได้รวดเร็วกว่าแอปที่เขียนด้วยภาษาอื่นมาก ที่สำคัญโปรแกรมเมอร์ทั้งมือใหม่ และผู้ที่เคยมีประสบการณ์ภาษาอื่นมาก่อน ก็สามารถเรียนรู้ภาษา Swift ได้อย่างรวดเร็วสมชื่อ เนื่องจากมีลักษณะโครงสร้างเหมือนภาษา programming พื้นฐานทั่วไป App Development with Swift Certification จึงถือว่าเป็นใบประกาศนียบัตรที่สำคัญต่อการรับรองความรู้ ที่สามารถนำไปต่อยอดการใช้เทคโนโลยีในอนาคต และยังช่วยให้รู้จักการแก้ปัญหาตลอดจนการทำงานอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการต่อยอดความคิด สู่การการันตีว่าผู้ที่สอบผ่าน จะสามารถสร้างแอปพลิเคชัน ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในยุคดิจิทัลได้ตามที่ต้องการ โดยแบ่งการทดสอบออกเป็น 2 โปรแกรม โปรแกรมแรก App Development with Swift Associate บุคคลที่ได้รับการพัฒนาโปรแกรมประยุกต์ที่ผ่านการรับรองจาก Swift Associate ถือเป็นผู้ที่มีความรู้พื้นฐาน และความเข้าใจในแนวคิดที่สำคัญสำหรับการเขียนโปรแกรม Swift ภายใต้การพัฒนาโปรแกรม iOS และโปรแกรมที่ 2 App Development with Swift Certified User บุคคลที่ได้รับการรับรองการพัฒนาแอปด้วย Swift Certified User จะถือเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับแนวคิดหลัก และแนวทางปฏิบัติที่โปรแกรมเมอร์ใช้ และมีความเข้าใจในพื้นฐานตัว Xcode รวมถึงการใช้องค์ประกอบ UI และเทคนิคการจัดวางได้ สำหรับรูปแบบการทดสอบ เพื่อให้ผู้สอบได้รับการทดสอบทักษะที่หลากหลายทางทฤษฎีและปฏิบัติ ผู้ทดสอบจะเจอกับโจทย์การจำลองสถานการณ์การเขียนโค้ดในภาษา Swift ให้ผู้ทดสอบได้สร้างและแก้ไขปัญหาจากการทำงานจริง โดยจะมีรูปแบบการสอบทั้งแบบเลือกตอบ จับคู่การทำงานในข้อที่ถูกต้อง โดยภายหลังการทดสอบ ผู้สอบจะได้รับใบรายงานผลคะแนน เพื่อทำการวิเคราะห์ความสามารถของตนเอง พร้อมรับใบรับรองไปการันตีความสามารถในการเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษา Swift อีกด้วย เพราะการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันโดยตรงเหมือนภาษาที่เราใช้ได้ จึงจำเป็นต้องสื่อสารผ่านการเขียนโค้ดที่จะเป็นตัวกลางทำให้เราสามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคดิจิทัลที่มีเทคโนโลยีต่างๆ อยู่รอบตัวเราแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้และทำความเข้าใจในเทคโนโลยีต่างๆ รอบตัว และควบคุมเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านั้น ให้เกิดผลให้ได้ดั่งใจ และสร้างความแตกต่างให้แก่ตนเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากจะสอบ App Development with Swift Certification และเตรียมความพร้อมก่อนการสอบแบบเจาะลึก ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัท ARIT ได้เลยนะคะ